สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาลอยกระทงกันครับผมดูเลยครับบรรยากาศโอ้คนคนเยอะเลย แกมาแล้วเดี๋ยวลอยกระทง โอ้คนเยอะมากเลยครับผม คนเยอะมากโอ้โหเข้าได้ไหมจะถึงไหมเนี่ยจะถึงที่ลอยกระทงไหมเนี่ย เดินเดินนำหน้าเลยเดินนำหน้าเลย
สามธันวา
โอ้
คมนับหนึ่ง สามธันวาคมนับสอง สามธันวาคมนับสาม
งานวัด งานวัด
ทำไมมกราธันวาไม่มีใครเกิดวะ เอาใหม่นี่ชอบเอาใหม่อยู่เรื่อยเห็นไหมคนให้จับ เอาใหม่เอาใหม่อยากแจก
ดูครับบรรยากาศ คนเยอะมากเลยครับผม
มีเหรอลูก อ๋ออยากจับอ๋อโอเคโอเค อ๋อนึกว่านึกว่าสามธันวา
ยิ้มทานอยู่เลย
ลูกใครวะสนเนี่ยถือลูกโป่งวิ่งไปวิ่งมา เออเนี่ยลูกพี่รักครับ
โอ้โหคนเยอะมากเลยครับผม
มิถุนา อ่ะมิถุนายนข้างหลังเฮเว้ย ข้างหลังมีเฮเว้ย
เดี๋ยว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 
มิถุนายนเว้ย ได้ทุกแผนกนะ ไอ้ถ้าเกิด
คุณโยม โยมก็อย่าไปเสียดายทรัพย์ที่โยม
อ๋อ
ทำภาระอย่าไปเสียดาย
เดี๋ยวดูเพื่อนเดี๋ยวหายเลยเดี๋ยวหลง
เลี้ยงวัวอย่าไปเสียดายหญ้า ทำทานอย่าไปเสียดายทรัพย์ มาวัดสุขโลอย่าไปเสียดายรองเท้า มันเกี่ยวกับเราเรื่อง
นี่ก็จะมีทำบุญครับผมเนี่ยอันนี้ตรงนี้
เออเรื่องครับเออ ถวายสังฆทานอย่าไปเสียดาย
ทำบุญ
กับพละกำลังของคนโยมครับผม อย่าไปเสียดายทรัพย์ของคนโยมก็ทำมากทำน้อย เตรียมตัวไว้ก่อนตายนะแม่นะเตรียมกายไว้ก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนที่จะแล้ง เตรียมสินสอดก่อนที่จะมั่น เตรียมสตังค์จะมาซื้อกระทง
นี่
ท่านอาจารย์ท่านบอกว่าตรงตรงเออท่านก็ให้ซื้อตรงตรงสวัสดีจ้าเสาอะไรก็ได้โยมใส่ตู้เลยครับ แบงอะไรก็ใส่ไปครับผมแบงซาวก็ใส่ดีครับสองซาวได้ไงไงโอ้สองซาวสามซาวซาวไปซาวมา
มันซื้อกระทงนะ
เออใส่ไปลูก
เคยมาไหมเคยมาไหมไม่เคยมาเหรออันนี้ดีสุดแล้วเนี่ยนะซื้อกระทงแล้วก็ลอยลอยลอย
ด้วยกัน
นี่ตรงนี้เขาก็
เก้ายอสองเก้าสามเก้าโอ้ยดีทางบ่ายเลย เลยอยู่แต่เด็กกันอ่ะเดินครับ
เดี๋ยวเพื่อน เจอแล้วกระทงขายกระทงแล้ว โอ้ โอ้โห พิเศษ เนี่ยสี่สิบบาทเอานี่แหละคนละคนละอันไปเอาเนี่ยไป คนละอัน เอาเอาคนละอันคนละอัน คนละอัน เกียร์ดึงคนละอัน ตอนนี้ซื้อกระทงของเขา เอาเอาคนละอันเออคนละอันนั่นสองอันสี่สิบแปดสิบเอาเลย คนละ ไม้คนนึงยอดดีเอาเลย สองอัน
อย่าไปเสียดายครับ ท่านศรัทธาอย่าไปเสียดาย
เลือกได้เลยจ้า
ปัจจัย เรามาทำบุญที่ใจของท่าน ท่านมาดีใจท่านอยาก
โอเคอันนี้อันนี้เพื่อนเพื่อนให้ เออครับ
เออลูกหลานนะครับ
หยอดเองเลยจ้า
ไม่ใช่นายก
หยอดตู้เลยค่ะ
เอามาในในของมัน
เอาออกยี่สิบบาท เอาออกยี่สิบบาท
เอาใส่ไปเลยทำบุญเลยทำบุญเลยทำบุญเลยโอเคโอเคเอ้ยแน่นี่ไงเนี่ยเอาละ เฮ้ย เราไม่มีไฟแช็กแล้วเราจุดจุดนี้นี่ตรงนี้ ไป นี่ไงตรงนี้นี่ตรงนี้ไงนี่ไงนี่ไงไป
ไปเหรอ
ไปไปลงลงข้างหน้านู่นคนเยอะมากเลย
มันยังว่าสิได้พอ
เอาให้ผมด้วยเอา
เจ้าผู้เดียว เจ้าผู้เดียวเคยมีใครเข้ามา เจ้าผู้บอกตั้งแต่เจ้าลา ไปพ่อ ในความ
ไปยัง ไปเราไป เฮ้ยไปข้างหน้าเลยเดินเดินเดินตรงนี้ ไปเดินไป โอเคโหคนเยอะมากๆเลยครับไป เฮ้ยเดินดีเดินดี เฮ้ย เราลงลงลงมาไปเดินไป เพื่อนครับเพื่อน โอ้คนเยอะมากเลยครับผม ไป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 
มันหมดแล้วอ่ะ
คนเยอะมากเลยครับผมโอ้โหน้ำก็ขึ้นด้วย เฮ้ยน้อยไฟดับอ่ะข้างหน้ามีไฟไหมเฮ้ยข้างหน้ามีไฟอยู่ข้างหน้ามีข้างหน้ามีเทียนอยู่ ข้างหน้ามีเทียนอยู่ไป นี่ไง น้อยไปรอก่อนนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำให้ ครับผมนี่นะครับ ไปน้อยน้อยลงก่อนลงไปก่อนไป น้อยลงไปก่อนไป เดี๋ยวจะจะถ่ายให้เอาโอเค ถ่ายถ่ายรูปนิ่งเอารูปเอานิ่งไหม เอารูปนิ่งเหรอ เฮ้ยไฟดับอ่ะน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ลงไปก่อนเดี๋ยวต่อด้วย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  เอาผมด้วยดิไฟไม่มีดับแล้ว โอ้โหดับ ถ่ายรูปนิ่งเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับเพื่อนจะถ่ายรูปนิ่งครับผม เฮ้ยมันทูบน้อยดับอีกแล้ว เอ้ยดับอีกแล้วอ่ะโอ้โหเดี๋ยวเราด้วยเดี๋ยวจะดับเหมือนกันด้วยดับเหมือนกันด้วย ไฟดิไฟดิไฟดิดับแล้ว
โอเค
จะนิ่งเหรอโอเคครับผมดูดูดูบรรยากาศก่อนครับเดี๋ยวเขาลงไป เอารูปนิ่งเหรอ
แต่เราอ่ะ
ฮะ
แต่เราอ่ะ
เดี๋ยวโหมันจะจะลอยเอาเอาไม่ไม่ไม่ถ่ายรูปนิ่งแล้วเอาเนี้ย โอเค ครับผมเพื่อนกันลงไปครับผมโอเคครับ เอาดีน้อยนะนี่นะ
ผมไม่มีว่ะ ผมไม่มี
ไปครับเพื่อนผมไปแล้วไป
ทางนี้
นู่นของย่า นู่นไปของน้องปายอ่ะ
ไม่รู้เขาเออ นะ
ไหน
เอานะ
อันนี้นะ
ใช่ใช่มั้ง มันจะเป็นแบนๆอย่างเงี้ยแหละ
จุดนี้ไม่ใช่โหนะครับนะครับผมนะ
นู่นของ
น้อย
สีฟ้า
น้อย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 
สีฟ้าคู่นี่ของยายแมว สีฟ้าของยาย เออของไอ้ปายไปทางนู้นน่ะนู่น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 
อ๋อ
คือเรื่องของยา
มา ถือด้วยถือเนี่ย
ถืออะไร
ก็นี่ผมถ่ายวิดีโออยู่ถือให้ผมด้วยผมจะลอยเมื่อกี้ถ่ายเราโอ้โหดับแล้วดับแล้วไฟดับ ไฟดับแล้วโอ้โหไม่มีอะไรเลย ผมถ่ายไปแล้วไฟดับแล้วขอขอก่อนขอขอขอก่อนครับ ครับขอจุดเทียนได้ไหมครับไฟดับแล้ว
ขึ้นมา
โอ้
โอ้โห
ไปน้อยอืม
โครงขาว เก็บขยะ
ของหนูไม่ไปไหนเลย มันจะเข้าฝั่ง มันจะเข้าฝั่งอย่างเดียว
สุดยอดครับสุดยอด ได้ยังโอเค ไป เรียบร้อยแล้วกลับไปครับผมกลับครับผมไป เดี๋ยวเราจะทำบุญกันต่อครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำบุญกันต่อครับผม ทำบุญไหม สองทุ่มเลยนะโทรหาแฟนไหม บ๊ายบายครับทุกคน ผม กลับแล้วแล้วครับคนเยอะมากเลยกำลังเข้ามาคนกำลังเข้ามาเยอะเยอะมากเลย ตอนนี้คนกำลังไหลเข้ามาครับผมแต่ผมกลับแล้วมาไวกลับไว โอ้หาทางออกยากมากรถเยอะมากเลยครับผม เนี่ยกระทงครับกระทงกระทง คนเยอะมากๆเลยครับผม ก็นี่ครับเขายังนับถือศาสนาอยู่ครับ เพื่อนครับ น่ารักมากเลย เพื่อนครับเจอแล้วน่ารักเลยเพื่อน เพื่อนครับดูว่า จะกลับได้ไหมเนี่ยใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงทางแล้วไปแล้วออกแล้วไปแล้ว กลับเลยนะเพื่อนๆทุกคนไปแล้วนะ ไปแล้วกลับไปแล้วบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม